ฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนอย่างต่อเนื่องนะคะ และจากการโจมตีระลอกล่าสุดนี้ค่ะทำให้ผู้บัญชาการของฮิซบอลเลาะห์นายหนึ่งเสียชีวิตนะคะ โดยเมื่อวานนี้แหล่งข่าวด้านความมั่นคง 2 รายมีการเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์สบอกว่าฮาบิบมาตุกผู้บัญชาการภาคสนามของกองกำลังหัวกะทิของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิตแล้ว หลังจากถูกอิสราเอลโจมตีใส่พื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน ฮาบิบมาตุกเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนผู้บัญชาการอีกคนหนึ่งที่ถูกอิสราเอลสังหารไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา และนี่คือสมาชิกอาวุโสคนล่าสุดของกลุ่มนะคะที่ถูกสังหารในช่วงหลายเดือนของการสู้รบแบบตาต่อตาฟันต่อฟันระหว่างกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และอิสราเอล ส่วนหลังจากการระดมโจมตีของอิสราเอลและลอกล่าสุดค่ะ ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 18 คน ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส 2 คน และทั้งหมดเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้เคียงอยู่ สำหรับอิสราเอลแล้วก็ฮิซบอลเลาะห์นะคะ มีการเปิดฉากตอบโต้กันไปมานับตั้งแต่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ประกาศเป็นแนวร่วมสนับสนุนชาวปาเลสไตน์เพียงไม่นานหลังจากที่กลุ่มฮามาสซึ่งเป็นพันธมิตรเปิดฉากโจมตีชุมชนชายแดนทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว ส่วนการสู้รบที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนเลบานอนได้ฆ่าชีวิตพลเรือนไปมากกว่า 100 คน และนักรบฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 300 นาย และความตึงเครียดที่เกิดขึ้นยังสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน หมู่บ้านบริเวณชายแดนเลบานอนเป็นอย่างมากอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นับตั้งแต่เกิดสงครามอิสราเอลเลบานอนในปี 2006 ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะ ภายในอิสราเอลเอง ในรัฐสภานะคะมีรายงานมาบอกว่าวันพุธที่ผ่านมาสมาชิกรัฐสภา 120 คน ลงมติด้วยคะแนนเสียง 68-9 คัดค้านการจัดตั้งสภาปาเลสไตน์บนพื้นที่ที่อิสราเอลเข้ายึดครอง โดยให้เหตุผลว่าการจัดตั้งสภาปาเลสไตน์ใจกลางดินแดนของอิสราเอลจะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อรัฐอิสราเอลและพลเมืองของประเทศ ซึ่งนี่อาจจะทำให้ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ยืดเยื้อออกไป และทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคเกิดความสั่นคลอน นอกจากนี้มองด้วยค่ะว่าฮามาสได้เข้ายึดครองรัฐ และเปลี่ยนให้เป็นฐานทัพก่อการร้ายอิสราเอลหัวรุนแรงที่ต้องการทำลายอิสราเอล แม้ว่ามติดังกล่าวนะคะจะเป็นไปในรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ แต่ก็ได้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลจะเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันดีซี ส่วนความเคลื่อนไหวในกาซาค่ะ เรื่องของท่าเรือชั่วคราวนะคะ ที่สหรัฐอเมริกามีการประกาศยุติการใช้ท่าเรือตรงนี้หลังจากที่เข้าไปสร้างหวังว่าจะเอาความช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมเข้าสู่ปาเลสไตน์จากทะเลเข้ามา ท่าเรือแห่งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดน ของสหรัฐนะคะเคยประกาศเอาไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่านี่คือความพยายามครั้งใหญ่ของสหรัฐในการใช้กำลังทหารประมาณ 1,000 นายในการก่อสร้างจากนั้นความช่วยเหลือก็เริ่มหลั่งไหลเข้าไปในท่าเรือดังกล่าวในเดือนพฤษภาคมซึ่งปฏิบัติการนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อช่วยบรรเทาความอดอยากหลังจากสงครามอิสราเอลและฮามาสดำเนินมาหลายเดือนค่ะแต่ว่าความท้าทายด้านสภาพอากาศ ได้จำกัดประสิทธิภาพของสิ่งที่กองทัพระบุว่าเป็นความพยายามในการส่งความช่วยเหลือครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในตะวันออกกลางและสำหรับท่าเรือแห่งนี้นะคะเปิดดำเนินการขนส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมได้เพียงแค่ 20 วันเท่านั้นนี่เท่ากับว่าเป็นการยุติการใช้งานท่าเรือดังกล่าวแล้วนะคะ